สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้มีคนมาดูรถจารชาย โอ้ เอ้า เสี่ยน้อย โอ้ สวัสดีครับ
โอ้ย มาซื้อรถต่อเขาเนี่ย
ฮะ
เขาขายไหมนี่
ไหนว่าอยากได้ 7E อ่ะ
โอ้ แพงเกิน
ฮะ
แพงเกิน
ไม่เอาแล้วบ่
ไม่เอาแล้ว
โอ้ย ไม่เอา 7E แล้ว 7E ตอนนี้ราคาเท่าไหร่
โอ้ย
ไปดูอ่ะ
80 กว่า 89 แล้วแต่ร้านอ่ะ
โอ้ 89 แล้วบ่ E นะ
แปด 89 แล้ว
อุ้ย ถ้าเราเล่น เราเล่นแบบนี้ดีกว่านี่
8E ก็นี่แหละ 8E แตะไม่ได้เลย
อู้ 8E ไม่ต้องไปแตะหรอก เฉียดล้านนะ
ไม่ได้ยินหรอก เดี๋ยวก็ไปแล้ว
ก็มาเก็บใหม่เลย
ใช้ Wi-Fi
เขาเก็บใหม่หมดแล้ว
ใช่ อันนี้เขาเอามาเก็บดำเก็บอะไรใหม่หมดแล้ว มังฝุ่นก็ใส่ใหม่
โอ้อะ
เอาไปเนี่ย เอาไปเก็บสีเนี่ย
เฮ้ย ตู้ปิดให้
ปิดเบาๆ เบาๆ เออ
น้ำเข้าไหมนี่
ไม่รู้แล้ว
วิ่งทีก็รู้เรื่องแล้ว
ใช่ไหม
วิ่งให้แล้ว
มีคนจะมาเอาแล้ว
เดี๋ยว เอาป่ะ
ปะเอา ปะเอา
ปะ
ปะผู้ เสี่ยน้อยนี่เอง โอ้ ว่าแต่ใคร
รถมันแรงอยู่ แรงไหม
หึ
แรงไหม
ก็ผมเหยียบมาแต่นู่นอ่ะ มัน
วิ่งได้เท่าไหร่
ล่องได้สบาย แต่ช้าๆ ก็ได้นะพี่ เออ เหยียบล่องๆ นี่ก็โอเคอ่ะ ผมว่าน่าจะขึ้นบ่อสบายแล้วก็ล่องได้ด้วย คันเนี้ย ผมขับมาตั้งแต่นู่นอะ ลำปลายมาศอะ
เนาะ
เออ ขับมา โอ้ย เหยียบดีเลย ขับดี นิ่มด้วย นิ่มจริงๆ คันเนี้ย ต้องลองขับดู ถึงจะรู้
ว่าไปลองที่โน่น
ยกหัวดูวะ
เอาเก่าๆ นี่แหละ
แม่เขาถามจะเอาคันไหน เขาจะได้ตอบน้าพลอยถูก เองไม่ตอบเขา เขาก็บอกน้าพลอยไม่ถูกหรอก
เดี๋ยวเรียนดูก่อน
ดูไปเรื่อย
เขาบอกว่าอะไรวะ เลือกไม่ได้ก็เอาเครื่องบินซะ
เออ ดูก่อน
ยังไม่หมด ก็ไม่ใช่ เลือกยังไม่ถูกเลย หารถยังไม่ได้เลย
ใช่ไหม
เงินมีไม่บรรยายเอารถหน่อย
ต้อง มันต้องใจเย็นๆเจหารถน่ะ อย่าไปรีบ
แต่รถยังไม่ถูกใจเนาะ
เราไม่รีบหรอก
เออช่วงนี้ยังไม่ได้วิ่งงานหรอกต้องดูไปเรื่อยๆอืม
พี่ไม่รีบหรอก นู่นคุณนู่นรีบนู่น
ใช่ไหม
นู่น
เสียน้อยนะ
นู่น
อืม
เราก็หาอยู่
เออเราต้องใจเย็นๆหารถน่ะ
ใจเรา
ใจเย็นๆใจเย็น
ดูเรื่อยๆเลย
ๆถ้ารีบเดี๋ยวเสียใจทีหลัง
นี่เอางานอบจมาเนี่ยมาลงเนี่ยแมคโคร4-5 คัน
แต่คันนี้เป็นคัสซีนอกนะครับผม
มันเข้าอบจได้ไงสบายแล้ว
ใช่คันนี้เป็นสีนอก
เนี่ย
เออ
FRR
เรียบร้อย
สีนอก
ดูสีอยู่
อืม
รถนี่เราบ่ต้องไปซื้อใหม่หลายหรอก
แม่น
ให้แต่เครื่องดี
เออ เครื่องดีเนาะ
รับแรกนี่เครื่องดีเลย
แล้ว อืม ช่วงล่างพวกอะไรเก็บได้
เออเก็บได้ช่วงล่าง
บ่เก็บแบบว่า
ราคาร้านนี้เขาวิ่งเที่ยวเท่ากัน
เครื่องอย่างดีเลย ใช่ค่าหลักล้างวิ่งได้เที่ยวเท่ากัน
อืม
วิ่งในเที่ยวเท่ากันก็แต่ว่าเงินมันต่างกันเด้
เออ
เนี่ย
เงินมันต่างกันอะไรเดี๋ยวเงิน
ไปได้คืนเร็วกว่าไง
เออเนี่ยมันขึ้นกับเงินไวกว่า
อืม ใช่
พูดถึง
แต่ไอคนอยากได้ของใหม่อ่ะ มันสวย
มันก็แต่งสวยเนาะ
ก็
เออ มันสวยด้วย แต่งสวยด้วย
มาหอดเนาะ
เออ
มาหอดไอ้รถดิ มันก็ต้องมาแต่งทุกคันล่ะ
เออ
มึงตาอายเหรอ
เออ
แต่งไป
เนี่ย เอาไปเก็บสีใหม่ ทำฝาข้างใหม่ ฝาท้ายใหม่
สวยเลย
เออ สวยเลย
เปลี่ยนใหม่เลยก็ได้พูด
นี่ เออ เปลี่ยนฝาข้างใหม่เนาะ
ข้างเท่าไหร่วะ
ไม่แพงหรอก
แต่พ่อเองเปลี่ยนเท่าไหร่นะ
ฮะ
พ่อเองเคยเปลี่ยนแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมทำแต่ฝาท้ายเลย
บ่
เออเนี่ย ช่างกล้องทำให้ ฝาท้ายผมทำอะมา
ฝาข้างบ่แพงหรอก
ไม่แพงหรอก เนี่ย
เสาหนึ่งได้อยู่
ฝา
บอกข้าง
นี่ เปลี่ยนฝาข้างใหม่
ก็ฝาข้าง
ฝาท้ายใหม่ทำสีหมดเลย
พูดฝาข้างนี่ผมว่า
เก็บสีใหม่หมดเลย
55นะ
ในความคิดผมนะฝาข้างนี่คันเฮาเทสีใหม่นี่ให้เขาเคาะขึ้นหมดเลย
อืม แต่นี่
เคาะขึ้นบ่ต้องเปลี่ยนไหม
เหล็กหนาอยู่ด้วย
เคาะเออเพราะมันบ่ได้ผุ
เขาย่นมา
ใช่ไหม
เออ ดูดิ จากนี้ใช่ไหม
ที่กี่เสามันสูง
55
เขาย่นมาเหลือ
เออ
นี่
เออ
ใช่ เนี่ยมันจะเท่าฝาท้ายเนี่ยตอนแรกเนาะเดือฝาท้ายจะสูงกว่า
โอ้ประธาน 60นี่ด้วยเนี่ย
ฝาท้ายสูงกว่า
ทำไม 60เลยบ่เนี่ยสูงนี่50 55บ่
รถเนี่ยได้เปรียบหม้องใดสิ ยามเวลารถจมนี่มันดีดได้สูง
นั่นนะ
อ๋อมันดีดได้สูงเด้ บ่คือของหมู่อ้ายเด้หมู่อ้ายฟัด รถอะคันเสาสูงอะมันสิดีดรถได้สูงเ
แม่น
อืม
ข้าใจบ่
อืม
มันขึ้นง่ายเสาต่ำมันยังเฮานี่ดีดยาก
อืม
นั่นขึ้น
แต่บางฝุ่นนี่เสียบอยจัดเองแล้วหน่อย
ผมดีดดังปักเลยพี่ เฮ้ยสาวเฮ้ย
สาวแซมมาเที่ยวสาว
หืม
แซมสาวอยู่บ้านไหน
โคระเหย
ฮะ
โคระเหย
โอ้ว่าเบิ่งแตรถเขาเบิ่งรถเจ้าของไปสตาร์ทเบิ่งก่อน
กินบ่นี่
ตาติดไหมนี่
ฮะ
ลองสตาร์ทดูอะ
ติดไหม
อืม
เอ้าตู้เปิดใช่ปะ
ติดไม่ติดแล้ว ติดไม่ติดแล้วกี่วันวะ3 วันละ
นี่เสียงอะไรอ่ะ
ยังไง
ไม่รู้อ่ะ เป็นไงพี่ อะไรคืออันนี้วะ
อันนี้ลม ใช่ไหม
ฮะ
นี่ลมหรือเปล่า
ลมแต่อันเนี้ย
ลมอันนี้ลม เนี่ย
HS เออ
ช็อปเหรอช็อปก็ไม่ใช่นะ
ใช่ไหม แต่คันนี้วิ่งไกลๆนี่วิ่งสบายมากเลยครับหัวก็นิ่มมากเลย หัวนี้นิ่มมาก เออ จะจบไหมครับคันนี้ โอ้ อะไรเนี่ย ฮะ
หาดูว่าแฟนปะ หาดูปะ
อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ